รู้หรือไม่ รถ bmw รุ่นใหม่ๆไม่สามารถยกก้านที่ปัดน้ำฝนออกมาได้ทันที แต่ก็มีวิธีทำถ้าคุณอยากกางออกมาตอนล้างรถ หรือเปลี่ยนใบปัด คุณสามารถทำได้เองโดยกดปุ่ม Start Stop ให้ on แล้วกดอีกทีเพื่อดับ จากนั้นดันก้านควบคุมที่ปัดน้ำฝนค้างลงมาจนกว่าก้านใบปัดน้ำฝนจะอยู่ในตำแหน่งยก เมื่ออยู่ในตำแหน่งนั้นเรียบร้อยแล้ว ก้านใบปัดน้ำฝนสามารถดึงออกมาได้ทันที ในกรณียกขึ้นตอนล้างรถ จอดตากแดด หรือเพื่อเปลี่ยนใบปัดน้ำฝน แต่ก็อย่าลืมนำก้านใบปัดน้ำฝนลงทุกครั้ง และคืนค่าสู่ตำแหน่งเดิมก่อนออกเดินทางในครั้งต่อไป เมื่อสตาร์ทรถ กดก้านคุมที่ปัดน้ำฝนลงอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ใบปัดกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิม และสามารถใช้งานได้อย่างปกติอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมติดตามพวกเรา Drive World เพื่อไม่พลาดทุกสิ่งเกี่ยวกับรถยนต์